รู้ เขายอมรับว่า ความรู้เป็นสิ่งจำเป็นเป็นฐานรากของการคิดวิเคราะห์การทดลองการเรียนรู้ แต่เขาก็รู้เช่นกันว่า ความรู้มีขอบเขต ขณะที่จินตนาการไม่มีเส้นขีดจำกัด ความรู้คือสิ่งที่มีอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้จากหนังสือจากประสบการณ์จากโลกที่เรามองเห็น แต่จินตนาการคือสิ่งที่พาเราไปไกลกว่านั้น มันคือพลังที่ทำให้มนุษย์กล้าคิดในสิ่งที่ยังไม่มีอยู่จริง กล้าเชื่อในสิ่งที่ยังไม่มีใครเคยเห็น และกล้าสร้างโลกใหม่ขึ้นมาด้วยมือของเราเอง ลองคิดดูครับ ถ้าไม่มีใครเคยจินตนาการถึงการบิน วันนี้เราอาจไม่มีเครื่องบิน ถ้าไม่มีใครเคยจินตนาการว่าข้อมูลสามารถส่งผ่านอากาศได้ วันนี้เราอาจไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีพอดแคสต์ให้ฟัง จินตนาการคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันคือลมหายใจของนวัตกรรม คือเชื้อไฟของแรงบันดาลใจ และคือสะพานที่เชื่อมระหว่างความเป็นไปไม่ได้สู่ความ